ห้องนี้จะต้อง 16 องศาจริงๆ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อากาศร้อนเนี่ยแบบเอ๊ะทำไมครัวซองเรา มันกลายเป็นขนมปัง อุปกรณ์แพงหมด แล้วก็
ใช
โดยเฉพาะห้อง่นี้จะต้องเป็นห้องที่อุณหภูมิ 16 องศาคือต้องเย็นเลยไม่งั้นเนยจะละลาย
เย็นเนาะเออหนาวเลยเนี่ยอือหือ
นี่นะคะ ครัวซองที่สมบูรณ์สวยงามจะต้องมีโพรง ถ้าโพรงในความรู้สึกของตัวเองว่าถ้าโพรงเยอะเกินไปมันจะไม่ได้
นะ
texture ของตัวเนย
เนาะ
พี่น้ำอย่าหึงเวลาที่มันเสียงกรอบสิ
อ้าวเอาโค
กัดไหม
เขาบอกว่า
กัดใหม่แล้วอย่า
มาหนึ่งสองสาม อืม
อยากจะหึงอีก
นี่
วันนี้ให้เด็กฝึกงาน
ขออนุญาต นวดนะคะเด็กฝึกงานอุ้ยสวัสดีค่ะวันนี้เราพามาบุกครัวนะคะของคาเฟ่จันเดอคาเฟ่ของพี่ก้อยนะคะ
ค่ะเย้ฮัลโหล
เย้ จากคลิปที่แล้วที่เราพาเชฟปุ๊กอ่ะเขาพา ดูร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ของพี่ก้อยมาแล้วนะคะ
ดูร้านดูคาเฟ่ไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำจะพาบุกครัวค่ะวันนี้เราจะมาดูนะคะเพราะว่าที่ร้านของพี่เนี่ย
ค่ะ
ครัวซองอร่อยมากเราชอบมากแล้วมันไม่ใช่ครัวซองแบบว่าซื้อมาจาก frozen นะอันนี้ครัวซองทำเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยพามาบุกครัว
Frozen ทำเอง ทำเองค่ะ ที่นี่เราเป็น
ด้วย
homemade หมดอย่างเช่นครัวซองเนี่ยเราจะทำใหม่ทุกวัน
เอ้ยด
ทำแค่เฉพาะที่ขาย
ี
หมดแล้วหมดเลยพรุ่งนี้ว่ากัน
จริงๆพี่รับออเดอร์ได้นะคะใครสนใจเดี๋ยวจะให้ contact ไว้นะคะก็คือสามารถแบบว่าออเดอร์มาได้เลยนะเพราะว่า homemade ครัวซองอร่อยใช่ค่ะอ่ะ
ได้สั่งเป็น frozen ไปก็ได้ ค่ะ เพราะว่าเราใช้ของดีหมดเนยเราเป็นเนยฝรั่งเศสแท้
ดี
แน่นอน
ดีมากเลยอย่างนี้มาโชว์วิธีการทำนะคะ
อร่อย ได้ค่ะก็ส่วนผสมก็คงจะเป็นอย่างที่บอกว่าแต่น้ำเกลือยีสต์อันนี้ก็มีแป้งอเนกประสงค์แป้งขนมปังมีน้ำตาลมีน้ำเย็นมีนมแล้วก็มียีสต์แล้วก็
อ่า
สิ่งสำคัญคือเนยเนยต้องใช้เนยดีๆนะคะเพราะครัวซองเนี่ยพอเรากัดเข้าไปเสร็จกลิ่นเนยมันจะแบบ
เนย ใช่
อันนี้คือใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเราจะใส่ส่วนผสมทุกอย่าง
โอเค
ยกเว้นเนยเนยเราจะใส่ที่หลังจากที่ตีไปแล้ว6นาทีค่ะ
โอเคมา เครื่องตีอันเนี้ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ว่าเวลาเราตีไปได้สักพักหนึ่งอ่ะบางครั้งอ่ะเราใช้มือเราช่วยได้จริงๆตรงเนี้ยเราใส่ ingredient ได้ใช่ไหม
หยอดไป
อีกอันนึงคือเอามือล้วงเข้าไปจับโดได้เห็นไหมมันล้วงเข้ารูตรงนี้ได้พอถึงเวลาตอนใส่เนยอ่ะตอนใส่ในเวลาเราใส่วิธีการตีเราจะใส่เนยตามหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเราใส่เนยถ้าจะให้มันเข้าดีอ่ะมือล้วงเข้าไปด้วยค่ะเราช่วยจับ มันจะง่ายขึ้น พี่กดปิดก่อน โอเค นี่
วันนี้ให้เด็กฝึกงาน
ขออนุญาต นวดนะคะเด็กฝึกงานอุ้ย แน่นมากเลยนะคะโดนเนี่ย พอเราเอาออกจากเครื่องมาแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มานวดจนโด
เราก็นวดมือหน่อยนึงอย่างเงี้ยขั้นตอนมันจะได้รับรู้ความรู้สึก
จาก
จากการทำ
นิดนึง
จากมือว่าแบบว่า
จะบอกว่าครัวซองจะดูราคาไม่แพงเลยเพราะว่ามันออกแรงเยอะ
อ่า <laughs> เนียน
พอเนียนเสร็จ
นวดให้เนียนใช่ไหมคะ
เนียนแล้วก็เก็บพักไว้
อ๋อ
ในตู้ชิล1 คืน
นี่ใช้สันมือ
ใช่ค่ะ
นวด
แต่
ฟาดได้ไหม
การทำครัวซองเนี่ยบางทีหลายๆร้านเขาอาจจะไม่ได้ทำเองเพราะว่าการลงทุนค่
เนาะมันต้องมีเครื่อง
อนข้างสูงอุปกรณ์แพงหมดแล้วก็
ใช
โดยเฉพาะห้อง่นี้จะต้องเป็นห้องที่อุณหภูมิ 16 องศาคือต้องเย็นเลยไม่งั้นเนยจะละลายแล้วก็ไอ้ส่วนตัวนี้หลังจากที่เราพักแป้งไว้แล้ว1คืนเราก็จะมารีดตรงนี้พอรีดเสร็จเราก็จะย้ายไปตรงโน้น
เย็นเนาะ หนาวเลยเนี่ยอือหือ อืมรีดตรงนี้ อันนี้บอกได้ไหมคะเครื่องนี้อันนี้จะเป็นของ66 Kitchen นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องนี้แพงไหมคะพี่
ก็เป็นแสน
เป็นแสนเนาะส่วนใหญ่เครื่องครัวซองอะแสนอัพทั้งนั้นเลยถ้าเป็น automatic เนาะ
ใช่แล้วมัน ไม่ได้ใช้เฉพาะเครื่องนี้อย่างเดียวเราจะต้องมีตู้พรูฟมีตู้อบซึ่งมันจะต้องมาเป็นเซตที่จะต้องใช้ด้วยกันแล้วก็
อ่านี่อ๋อ เยอะเนาะ ใช่
ถ้าเกิดว่าเราทำขั้นตอนเร็วเนี่ยเราจะต้องมีตัว
อืม
bar chiller เพื่อที่จะ
บิ
ปรึ๊บ
ก็คือ bar chiller มันจะเป็นแบบ chiller ที่แบบมีพัดลมเป่าให้มันแบบเย็นเร็ว
ใช่ แล้วจะเย็นเย็นเร็วเป็นการเรียกว่าลัดขั้นตอนได้
โอเค โอเค
พอเสร็จเราก็เอามาตัดตามไซส์ที่เราอยากได้ซึ่งไซส์นี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ไซส์ประมาณไหนบางทีอาจจะเป็นเบรกอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าอันนี้คือไซส์ที่เราขายที่ร้านอยู่แล้วหรือว่าเป็นไซส์จัดเลี้ยงเราก็จะมีหลายๆไซส์ที่เราทำอยู่อะลองม้วนไหมคะ
อืม อ่า ใช่ อยากม้วนเหมือนกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ไม่ยากไม่ยากนี่นะคะ
มาพี่สอนนี่หลังจากที่เราสอนเขาทำขนมปังให้เขาสอนเราทำครัวซองนะคะ
เราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะเราก็จะม้วนแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะคะขอพื้นที่นิดนึง
อืม แล้วม้วนยังไงฮะ โอเค
ไม่ยากหรอกค่ะเพราะว่าอุ้ยทำขนมปัง ที่เราทำอยู่ยากกว่า
มา
นี่ค่ะแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ม้วนจากแผ่นด้านที่
อ่า
ใหญ่ไป ใหญ่ไปม้วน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 ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ ตืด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  วิวงามแล้วเราก็
อุ้ย
ต้องไปฟรีซไว้ให้แข็งอุณหภูมิสำคัญมากๆสำหรับการทำครัวซองคือห้องนี้จะต้อง
อยากเล่นมั่ง
16 องศาจริงๆเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อากาศร้อนเนี่ยแบบเอ๊ะทำไมครัวซองเรา
อ่า
มันกลายเป็นขนมปังคือมันความเป็นโพรงไม่ได้เพราะด้วยตัวที่ว่า
อื ม
เนยมันก็จะ
เนยละลายใช่ไหมฮะ
ละลายไปรวมกันอยู่ในเนื้อแป้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เรารู้ละ
อ่า อ่า
กระหน่ำแอร์เข้าไปค่ะ เหมือนให้เย็น <laughs> ต้องเย็นไม่งั้นเนยละลายกระหน่ำกระหน่ำ
หนาวมาก
เห็นไหมคะ
หนาวสวยงาม
สวยงาม
ขอทำบ้าง
หลังอะไรค่ะหลังจากที่
เออมันก็
เราม้วนเสร็จเนี่ยเราต้องเอาไป
firm จริงด้วยเนาะ
เข้าตู้ freeze ไว้
อืม
ไม่สามารถจะไปอบได้นะคะ freeze ให้แข็งแล้วเช้ามาถ้าเราจะใช้เข้าตู้
อ่า นี่
proof เสร็จถึงจะอบ ครัวซองที่เราอบเสร็จแล้ว
โห
การทานครัวซองที่อร่อยที่สุดคือ ที่ออกมาจากตู้อบใหม่ๆแล้ววันนี้เราโชคดีเราได้ทานเลยค่ะ
ขอชิม ขอชิมเลยนะคะปกติไม่เคยแบบว่ากินแบบสดๆขนาดนี้มาก่อน
ได้เลย อันนี้สดจริงๆ
โห
ต้องฉีกนะ
ฟังเสียงนะ อืมอืม
พี่น้ำอย่าหึงเวลาที่มันเสียงกรอบสิ
อ้าวเอาโค
ไม่ กัดไม่
เขาบอกว่า
กัดใหม่แล้วอย่าหึง
มาหนึ่งสองสาม อืม
อยากจะหึงอีก
อร่อยไหม
กัดอีกรอบหนึ่งห้ามหึง
เฮ้ยต้องกินอ่ะต้องขอกินอ่ะ โดนแกล้งอ่ะตากล้องแกล้งอ่ะเออ กิน
เอาเร็วดิ
กินกลืนก่อน
กินก่อนดิ
<laughs> เอาน้ำหนูไหมคะ
นี่นะคะครัวซอง
เดี๋ยวเอาน้ำให้ทาน นี่นะคะครัวซองที่สมบูรณ์สวยงามจะต้องมีโพรงถ้าโพรงในความรู้สึกของตัวเองว่าถ้าโพรงเยอะเกินไปมันจะไม่ได้
นะ
texture ของตัวเนยอันนี้ก็คือกำลังดีนะคะสวยอร่อยแล้วสำคัญที่สุดต้องบอกว่าครัวซองต้องทานร้อนๆ
เนาะ จริงอร่อยมากจริงๆค่ะนะคะถ้าใครสนใจนะคะแวะมาได้นะคะที่
จันเดอคาเฟ่ค่ะ
จันเดอคาเฟ่นะคะอยู่ที่รังสิต
รังสิตนครนายกคลอง10ค่ะหรือว่าติดต่อไปทางโรงเรียนได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อที่อยู่ไว้ตรงนี้นะคะใครสนใจเนี่ยสามารถมาดูได้นะคะแล้วอย่าลืมนะคะมากินกาแฟมากินอาหารแล้วก็สามารถสั่งครัวซองกลับบ้านได้ด้วยนะคะใครที่สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะจ๊ะ